เอาละครับผมมามาพูดคุยกับผู้จัดการสวัสดีครับผมเสียเสียเสียหนุ่มนะครับผมเสียหนุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เสียดายปืนกล
เสียหนุ่มโอ้เสียไหนบุญก้น
มีอะไรจะพูดไหมครับ มีอะไรจะพูดไหม
เสียดายปืนกลครับ
โอ้โห
มีอีกไหมขอ detail หน่อย
ฮะ
แต่ว่าคุณ
ขอ detail หน่อย
ไม่เอาดีกว่าครับ
อ้าวไม่เด็ดไม่เด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่
โอ้ตกลงตกลงคู่นี้ไม่เสียดาย
ขอได้ลง detail เลย
คู่นี้คือก็มั่นใจน้องแหละแต่คือน้องเขาลดหนักสองรอบ
ครับ เออ
รอบแรกจะต่อยกับตีใหญ่เขาขอร้อยสิบห้าตอนแรกเราจะร้อยสิบหกเขาพูด
อ๋อ อ่า ครับ อ่า
เราก็ต้องต่อยร้อยสิบห้าพอร้อยสิบห้าปุ๊บเขามาถอนปุ๊บเราก็ต้องมาต่อยร้อยสิบหกอีกเงี้ยเราลดน้ำหนักสองรอบครับ
อ๋อ อ่า โอ้โห
ไม่เป็นไรคนเก่งอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรนะ
เออ
น้อง
ก็
จะได้มากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งแรกไปที่แล้วไป
สะดุดแพ้น็อก
อ้าวสะดุดแพ้
ไปไปไปแทนพี่ครับ
อ๋อแทนที่ไปไปไปสะดุดแพ้แพ้ใคร
ไม่ ไปเจริญสุขไม่ไม่ไม่ใช่เวทไป
อ๋อเป็นเป็นเพจเขา
ใหญ่ตอนนั้นครับ
น้องกลับมาแล้วนี่ ทางเสี่ยหนุ่มมองไงครับผม
เขาทุกวันนี้เขาก็มันไม่ได้เป็นอยู่ที่ค่ายอยู่ที่ค่ายสักส่วนหนึ่งนะครับ
อ่า
แต่มันก็ต้องอยู่ที่ตัวนักมวยนะครับเขาขยัน
ครับ อ่า อ่าอ่า
ขยันกันมาก
ครับผม
ไม่ต้องพูดอะไรเลยทำอย่างเดียวเลยสบายใจด้วย
เออเออ ไม่ต้องสอนเลยเหรอครับ
ไม่ก็เป็นหน้าที่ของเทรนเนอร์ของเขาไปสอนไปเงี้ยครับ
อ๋อ ครับแต่สะดวกก็ไปดูแลอืม
ผมก็ดูแลเรื่องอาหารการกินอะไรประมาณเรื่องยาอะไรเงี้ยครับ
โอ้ครับผม น้องมีจุดไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขไหมครับ ที่เห็นวันนี้
อาจจะป้องป้องกันหมัดนะครับ
อ๋อบล็อกหมัด
ศอกด้วย
ศอกด้วยโอ้
โดนอยู่นะศอกโดนโดนโดน
โดนโดนใช่ไหมฮะ
โดน
โดนครับโดนน้องน้องก็สูงด้วยครับ
โดน เออแรกๆนี่กังวลอะไรไหมเพราะว่า
สูงง่าย ก็
ผู้ต่อสู้สูง
กังวลครับก็กลัว
ลดน้ำหนักสองรอบไง
ตอน
อ๋อ
ก็กลัวจะหมด แต่โดนเตะมีหยุดด้วยนะมีหยุดนะยกสองยกสามมีหยุด
ฮะ อ่าเหรอ
มีหยุดนิดนึง
มีหยด
อยู่เลยกูจะเอาไงดีวะ
หนัก
แข้งก็หนักไหมแข้งก็หนักไหม
เออหนักไหม
ก็ หนักอยู่ครับ
อ่า
แต่พอเข้ามุมเขาพี่เลี้ยงบอกว่าเดินเดินจับในได้
โอ้
ต้องเดินขู่น้องสมมติถ้าถอยนี่เสร็จเขาแน่นอนต้องเตะได้ครับ
ครับ อ่ะเรียบร้อยเลย โอ
เราก็ต้องให้เขาเดิน
้ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจับในคืออาวุธเราที่ชนะเนี่ยก็คือลูก
เขาในเหลี่ยม
เขาในเหลี่ยมได้เลยนะโอ้วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะวันนี้นะ
ครับครับ
พอกลับมาแล้วเนี่ย เราวางเป้าหมายยังไงบ้างครับ ในการขึ้นมวย
ก็เวทร้อยสิบสี่สิบห้า
เออ
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
อ๋อสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่า แล้วแต่ทางสนุกนะ
แล้วแต่ทางนู้นนะครับแล้วแต่คนจัดครับครับ
ทางทางนู้นทางนู้นนะทางทางเสี่ยโบ๊ทเนาะทางเสี่ยเนา
เราก็มีหน้าที่ดูแลนักมวยส่งนักมวยมาชกเนี่ยแหละครับ
อ๋อครับผมเอาฝากแฟนมวยติดตามหน่อยอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
สุราษฎร์ครับ
อยู่สุราษฎร์ธานีหอยใหญ่นะสุราษฎร์เอออ่ะฝากแฟนมวยติดตามนิดนึงครับ
ก็ ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์เพชรเดช มวยเด็ด 789 แล้วก็ทีมงานเพชรยินดีทุกๆคนด้วยครับ วันนี้เอาชัยชนะกลับค่ายได้เลยครับ
ครับผมอาเซียนหนุ่มครับฝากแฟนมวยติดตามค่ายมวยหน่อย
ยังไงก็ฝากติดตามค่ายเพชรยินดีด้วยนะครับแล้วก็ทำมาสู้นะครับก็จะพูดทุกครั้งก็ทำมาสู้ทำมาสู้เนี่ยแหละครับ
ครับผม ครับ เออเพจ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 ของเสี่ยหนุ่มเพจอะไรนะฮะ
ที่นี่มวยไทยครับ
ที่ที่นี่มวย
มวยไทย
มวยไทยนะฮะติดตามได้เลยนะ
ฝากด้วยครับ
เออเอาละครับผมยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยครับ